โรงเรียนลุ่มโป่งเสี้ยว ภูมิใจนำเสนอ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ การพัฒนาทักษะการเรียนรู้สู่อาชีพที่มั่นคง ด้วย L P S Model ลุ่มโป่งเสี้ยว โมเดล L Learn Behavior เรียนรู้พฤติกรรมของนักเรียน P Plan Activity จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาพฤติกรรมของนักเรียน S Study Happily นักเรียนได้เรียนรู้กิจกรรมอย่างมีความสุข ซึ่งได้ออกแบบและพัฒนาโดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มีกระบวนการดังนี้ P-Plan ขั้นวางแผน ศึกษาแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง กำหนดแผนงานดำเนินกิจกรรม เรียนรู้พฤติกรรมของผู้เรียน จัดทำการวิเคราะห์ข้อมูลของผู้เรียน นำผลมาประเมินดำเนินกิจกรรม ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ซึ่งในส่วนนี้จะสอดคล้องกับ L Learn Behavior เรียนรู้พฤติกรรมของนักเรียน นำผลมาวิเคราะห์และจัดกิจกรรมภายใต้ เสริมสร้างทักษะการเรียนรู้สู่อาชีพที่มั่นคงด้วย L P S Model ลุ่มโป่งเสี้ยว โมเดล D Do ขั้นดำเนินการ ดำเนินกิจกรรมภายใต้เสริมสร้างทักษะการเรียนรู้สู่อาชีพที่มั่นคงด้วย L P S Model ซึ่งในส่วนนี้จะสอดคล้องกับ P-Plan Activity จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาพฤติกรรมของนักเรียน มีกิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐาน เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ขั้นตอนการเพาะปลูก วิธีการดูแล การเก็บผลผลิตไปขาย และยังเป็นการสอดแทรกคุณธรรมในเรื่องของความซื่อสัตย์ในการค้าขายอีกด้วย สอง กิจกรรมทำน้ำยาล้างจาน เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้พืชสมุนไพรจากแหล่งการเรียนรู้ในท้องถิ่น ซึ่งสามารถนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้ สาม กิจกรรมชุมนุมคหกรรม การทำอาหาร เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมผู้เรียนในด้านของการทำอาหาร ซึ่งสามารถนำความรู้ไปต่อยอดในการประกอบอาชีพค้าขายได้ ได้แก่ การทำบัวลอย การทำน้ำสมุนไพรดอกอัญชัน การทำขนมปังหน้าหมู การทำน้ำลำไย การทำทาโกยากิ และการทำวุ้น เป็นต้น C Check ขั้นตรวจสอบ แต่ละกลุ่มประเมินการดำเนินงานของเพื่อนกลุ่มอื่น และนักเรียนประเมินตนเองโดยใช้แบบประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของโครงการ ซึ่งในส่วนนี้จะสอดคล้องกับ S Study Happily นักเรียนได้เรียนรู้กิจกรรมอย่างมีความสุข จะแสดงให้เห็นว่านักเรียนมีความพึงพอใจในการดำเนินกิจกรรม A Act ขั้นประเมินผล สรุปผลและการดำเนินงาน โดยครูผู้รับผิดชอบโครงการ ให้ข้อคิดและระบุจุดที่ควรพัฒนาให้แก่นักเรียน เพื่อพัฒนาและปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นในปีการศึกษาถัดไป ผลการดำเนินงาน กิจกรรมการทำน้ำยาล้างจาน การใช้สมุนไพรที่พบในท้องถิ่นคือมะกรูด มาใช้ในส่วนผสมการทำน้ำยาล้างจานสมุนไพร เป็นการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถสร้างรายได้ให้แก่ผู้เรียน และนำเงินไปใช้จ่ายภายในครอบครัว เป็นการฝึกฝนคุณธรรมในด้านของความพอเพียง และฝึกฝนทักษะกระบวนการคิดในการผสมสัดส่วนของการทำน้ำยาล้างจาน กิจกรรมทำอาหารและกิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐาน เป็นการนำผลผลิตที่ได้จากกิจกรรม ส่งเสริมทักษะอาชีพ ไปขายให้กับบุคคลภายในชุมชน ปลูกจิตสำนึกด้านความซื่อสัตย์ในการค้าขายให้กับนักเรียน การมีความรับผิดชอบในหน้าที่ อีกทั้งยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับนักเรียน และการนำเงินไปใช้จ่ายในครอบครัว เป็นการฝึกฝนคุณธรรมในด้านของการมีจิตสาธารณะ และทักษะกระบวนการคิดในการผสมสัดส่วนการทำอาหาร และการทำเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐาน ปัจจัยความสำเร็จ การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย การมีความรู้ มีความเข้าใจในการดำเนินกิจกรรม นักเรียนมีความสนใจในการทำกิจกรรม และชุมชนให้ความร่วมมือในทุกๆขั้นตอนของการจัดกิจกรรม การขยายผลต่อยอดสู่ความยั่งยืน ประชุม พี แอล ซี วางแผนกำหนดเป้าหมาย ทั้งภายในและภายนอก ถ่ายทอดความรู้กระบวนการ L P S Model ชุมชนถ่ายทอดความรู้ทักษะอาชีพให้กับโรงเรียน นักเรียน คุณครู การประเมินผลและปรับปรุง จากข้อคิดที่ชุมชนและนักเรียน ร่วมกันดำเนินกิจกรรม โรงเรียนลุ่มโป่งเสี้ยว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ด้านที่ สาม หนึ่งนักเรียน หนึ่งอาชีพ โรงเรียนลุ่มโป่งเสี้ยว ขอขอบคุณค่ะ